สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการใช้โปรแกรม ArcMap เรื่องการปรับแต่งสัญลักษณ์และสีให้กับชั้นข้อมูล หลังจากที่เราได้ทำการเปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกคือการ Connect Folder โดยการคลิกขวาที่โฟลเดอร์ Connection เลือก Connect to Folder เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ หลังจากนั้นคลิกโอเคค่ะ ให้เลือกไฟล์งานที่ต้องการ แล้วลากลงใน Display Area ค่ะ จากนั้นเราจะทำการปรับแต่งสัญลักษณ์ค่ะ ให้ติ๊กถูกหน้าช่องที่เราต้องการจะปรับแต่ง และคลิกที่สัญลักษณ์ของข้อมูล จะปรากฏหน้าต่าง Symbol Selector ขึ้นมานะคะ ให้เลือกสัญลักษณ์ สี และขนาดตามความต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้คลิกโอเคค่ะ สัญลักษณ์ที่เราเลือกเปลี่ยนจะปรากฏใน Display Area ค่ะ ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนสีถนนกันนะคะ ให้เลือกที่สัญลักษณ์ถนนค่ะ หน้าต่าง Symbol Selector จะปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกสัญลักษณ์ สี และขนาดตามความต้องการค่ะ หลังจากนั้นคลิกโอเค ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนสีเขตอำเภอ ให้ติ๊กถูกหน้าชื่ออำเภอค่ะ ในการเปลี่ยนสีของอำเภอ โดยเราจะคลิกที่สัญลักษณ์ค่ะ แล้วเลือกเปลี่ยนสีตามความต้องการค่ะ จากนั้นคลิกโอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการเปิดไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์ขึ้นมา พร้อมกันเพื่อดูสัญลักษณ์ที่เราเปลี่ยนว่ามันเหมาะสมกันหรือไม่ หากสีที่เราเปลี่ยนนะคะ ไม่มีความเหมาะสมกัน เราสามารถแก้ไขตามขั้นตอนที่สาธิตไปข้างต้นได้ค่ะ ค่ะ และวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ